チリチリチリチ鳴らしてご機嫌で、つま先すっと立てながら、天気が良けりゃ遊びに出かける。木枯らし吹いてる寒い夜は。
こんばんはようこそいらっしゃいませก็คือยินดีต้อนรับ welcome ประมาณนี้นะครับようこそいらっしゃいませ pathombhorn です วันนี้หยุดยาวอีกแล้วนะครับหยุด3วันนะไปไหนกันบ้างนะครับคุณได้ไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่า vacation ที่ไหนกันหรือเปล่านะครับ休暇を取って出かけるんですかนะครับก็คือคุณได้ไปเที่ยวที่ไหนไหมนะครับ ก็พิมพ์ตอบกันได้นะครับใต้วิดีโอนี้นะก็จะมี3เรื่องมาคุยกันทุกสุดสัปดาห์นะครับก็เรื่องที่1ก็คือ วันอาทิตย์จริงๆต้องมีเกมแดงเดือดนะระหว่าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลนะครับคือประเด็นคือมันเกิด มีการต้องเลื่อนขึ้นมานะครับเรื่องการแข่งขันซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับสำหรับผู้หญิงอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่าสำหรับผู้ชายคือเรารอดูกันนะครับแต่ว่า ทั้งที่เราอยากดูนะแต่ก็ มีประเด็นปัญหาเกิดขึ้นนะครับก็คือ อันนี้จากข่าวนะวันอาทิตย์ที่2พฤษภาคม2564นะครับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายร้อยคนบุกเข้าไปในสนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะก่อนที่สโมสรจะทำศึกแดงเดือด ก็ประเด็นปัญหาก็คือ เขามารวมตัวประท้วง ตระกูลเกลเซอร์นะครับที่เป็นเจ้าของสโมสรด้านการเงินนะก็เรื่องดังกล่าวนี้มันเกิดขึ้นหลังจากมีคนเปิด ทางเข้าของ โรงแรม โลรี่นะครับเป็นโรงแรมที่นักเตะแมนยูสตาร์รวมตัวกันอยู่นะครับเขาก็เลยกัน เอาขอโทษก็ปิดโรงแรมนะครับคราวนี้เขาก็เลยหนีมาประท้วงกันที่ด้านนอกนะครับ ทำให้เขาพากันนัดกันที่จะเข้าไปในสนามนะครับ ซึ่งเขา แฟนบอลดันเข้าไปได้จริงๆนะครับเข้าไปเยอะด้วย หลายคนก็จะเห็นภาพจากข่าวแล้วนะครับก็คือ อีกประเด็นหนึ่งคือเขาไม่พอใจที่ทีมพยายามจะเข้าไปอยู่ในซูเปอร์ลีกนะครับซูเปอร์ลีกนี่มีหลายทีมเหมือนกันเช่นบาร์เซโลนาลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดอะไรเงี้ยนะก็ เขารู้สึกว่า ทีมเนี้ยเป็นของแฟนบอลมากกว่าไม่ใช่ของเจ้าของที่ตัดสินใจเองได้อะไรเงี้ยครับคราวนี้ก็เลยบานปลายนะครับ ก็มันจะมีคนบางส่วนแหวกแผงกั้น ของรปภ.นะเข้าไปในสนามนะแล้วเขาก็ตะโกนกันว่าเกเซอร์ออกไปยูไนเต็ดยูไนเต็ดประมาณนี้นะครับ ก็เลยทำให้เกมการแข่งขันครั้งนี้ถูกเลื่อนออกไปนะครับคนที่รอก็อดกันไปนะครับซื้อของซื้ออะไรมารอก็ไม่ได้นั่งกินนั่งดูบอลนะครับตามบางคนเนี้ยนัดเพื่อนมาแล้วนะแต่ว่า ก็คือต้องเลื่อนนะครับไม่ได้ดูนะครับ อ๋อโอเค เล่าไปแล้วก็ไม่ได้บอกอะไรเขาเลยก็คือธีมวันนี้เราก็ เหมือนนั่งคุยกันในรถก็แล้วกันนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ นั่งคุยในรถแท็กซี่ ที่ โอซาก้านะที่โอซาก้านะครับ ก็เหมือน อุตส่าห์เขาเรียกอะไรช่วงนี้มีแต่เที่ยวทิปใช่ไหมครับ ก็คือ เราไปไหนมาไหนไม่ได้เนาะก็ต้องอาศัยแบบนี้เอานะครับ ดูรูปเก่าดูคลิปวิดีโอเก่าๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ มาดูคำศัพท์กันนิดหน่อยนะครับ ประมาณนั้นประมาณนี้ไม่มีอะไรมากกว่านี้ก็ ซนนาโตโกะนะครับซนนาโตโกะประมาณนั้น นะ แล้วก็จากข่าวเมื่อกี้ก็เลื่อนการแข่งขันใช่ไหมเลื่อนกำหนดการนะ ก็ โยเตโอ สุรัสุ โยเตโอสุรัสุก็คือเลื่อนกำหนดการนะครับ เช่น การแข่งขันระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดในวันนี้นะครับ เป็นต้นนะครับ คราวนี้ คำว่าฟุตบอลนะครับ อันนี้ตั้งแต่ตอนเรียนม.ต้นเลย อาจารย์สอนนะ ก็ฟุตบอลไทยเรียกฟุตบอล แต่ญี่ปุ่นเรียก soccer นะครับ และไม่ได้เรียก soccer แบบอเมริกันแบบชาวยุโรปนะเขาเรียกว่า ซักกานะครับ ซักกานะครับ ก็คือจะเขียนด้วยตัว คาตังนะด้วยนะ ซักกาแปลว่าฟุตบอลนะครับ ก็คือมาจากคำว่า soccer นะ แล้วก็ อย่าง ถ้าเกิดเริ่มการแข่งขันฟุตบอลนะ ก็คือ ชิไอ ไคชินะครับ ชิไอไคชิเริ่มการแข่งขัน แล้วก็ เริ่มเตะเริ่มแข่งขันถ้าเป็นทับศัพท์ ถ้าภาษาอังกฤษจะบอกว่า kick off ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว คาตังนะก็คือ เริ่มเตะเริ่มแข่งขันก็คือคิกุโอฟุ คิกุโอฟุนะครับ ก็คือเลียนเสียงจากคำว่า kick off มานะครับ แต่จะเป็น off คนญี่ปุ่นเหมือนเขาพูดคำนี้ไม่ได้นะ เขาก็จะเป็นโอฟุนะฮะโอฮุโอฟุมาเนี้ยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดการแข่งขันจบลงก็คือ จบการแข่งขันนะ ก็คือชิไอ ชูเรียว ชิไอชูเรียว นะครับ ก็คือจบการแข่งขันสิ้นสุดการแข่งขันนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับฟุตบอลเนาะเรื่องที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ช่วงนี้จะมีข่าวโรงแรมหลาย ๆ ที่ก็คือแทนที่จะเป็นฤดูท่องเที่ยวคนเราได้ไปเที่ยวนะ ปกติส่วนตัวนะครับ ผมก็พาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวประจำทุกปีปีละหนึ่งครั้งนะอย่างแย่สุดไม่ได้อะไรต้องไปเชียงใหม่ให้ได้นะครับ ก็เลยไป search ดูข่าวนะ ก็เขาบอกว่า อันนี้จากข่าวนะหัวข้อข่าวก็บอกว่าประมาณว่า โรงแรมเชียงใหม่อ่วมนะครับ ก็เนื้อหาก็โรงแรมที่พักเชียงใหม่อ่วมคาดพฤษภาคมนี้ การเข้าพักทั่วประเทศอยู่ที่ 9%นะครับ จุกเจ๊งทั่วหน้า อันนี้หัวข้อข่าวนะ ก็อย่างตัวอย่างในข่าวเขาจะบอกว่าโรงแรมต่างๆ เช่นตัวอย่างเขาบอกว่าย่านราชมันคานะครับ ที่เชียงใหม่บอกว่าสถานการณ์โควิดระลอกใหม่ส่งผลกระทบวิกฤตอะไรประมาณนี้นะครับทำให้จากผลการสำรวจเนี่ย ความเชื่อมั่นของที่พักแรมนะครับ อันนี้คนสำรวจคือแบงก์ชาตินะกับสมาคมโรงแรมไทยเนี่ยบอกว่า ทำให้การจองห้องพัก ผู้ประกอบการ 80% บอกว่าถูกกระทบกระเทือนนะครับ ก็เข้าพักเฉลี่ยยอดเข้าพักเฉลี่ยปีพ.ศ. พฤษภาคม 2564 จะอยู่ที่ร้อยละ 9นะครับและก็ต่ำกว่าร้อยละ 5ในภาคเหนือนะครับคือถือว่าน้อยมากนะเพราะว่า ถ้าหน้าร้อนจริงๆอ่ะภาค สงกรานต์นะ เชียงใหม่นี่เสร็จหมดนะครับคือคนไปเที่ยวเชียงใหม่แน่ๆนะครับตังค์ต้องเยอะนะครับแต่ว่า อันนี้มันผิดคาดนิดนึงเนาะทำให้เกิดปัญหานะประมาณนี้นะครับ คำศัพท์นะ จากข่าวเมื่อกี้นะก็คือโรงแรมนะครับอันนี้ก็คล้ายๆทับศัพท์มาจาก hotel นะ ภาษาญี่ปุ่นจะบอกว่า hotel อันนี้ค่อนข้างง่ายนะครับถ้าใครที่เรียนพื้นฐานก็จะได้ทราบอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดมาใหม่ๆก็ อาจจะเขียนไม่ได้เหมือนกันนะมาใหม่ๆเลยต้องจำนะครับ hotel นะครับโรงแรมนะครับ แล้วก็ คำศัพท์นะ ผมจองไว้แล้วนะครับเราจองไว้แล้วก็คือโยยาคุ ชิเตอิมัส โยยาคุชิเตอิมัสนะครับอันนี้จองไว้แล้วนะครับก็คือเหมือนไปติดต่อที่เคาน์เตอร์เนาะก็ไปบอกเขานะครับ แล้วก็หรือ ไม่ได้จอง walk in เข้าไปใหม่ๆก็ไปถามว่ามีห้องว่างหรือเปล่านะครับ ก็ไปถามว่าคุณมีห้องว่างไหมคะคุณมีห้องว่างไหมครับนะครับก็คือ กูชิสุวะโกไซมัสกะ กูชิสุวะโกไซมัสกะนะครับก็คือมีห้องว่างหรือเปล่านะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมั่นใจเอาโรงแรมนี้แน่ๆอยู่แน่ๆนะครับก็คือเช็คอินโอเนไงชิมัส เช็คอินโอเนไงชิมัสนะครับก็คือแปลว่าขอเช็คอินค่ะนะครับประมาณนั้นนะครับเช็คอินโอเนไงชิมัสนะครับ แล้วก็ จะบอกว่าจริงๆเตรียมมาจริงๆควรจะเตรียม3เรื่องนะครับแต่ว่า มัน ค้นดูข่าวทำอะไรทำงานไปมันได้แค่2เรื่องก่อนนะครับแต่ว่า ก็เลยบอกว่าอีกหนึ่งเรื่องก็เป็นเรื่องของนี้ดีกว่าไม่คุยกันเลยก็คือไม่ได้ก็คือ เรื่อง Social Distancing นะครับก็คือให้พวกเราอยู่ห่างกันไว้เหมือนเดิมนะก็คือล้างมือนะครับทานอาหารที่สะอาดแล้วเราจะปลอดภัยกันทุกคนนะครับ ก็คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องก็สะอาดนะครับเซโซนะครับเซโซนะครับมาจาก5สอนะเซโซนะก็ ส่วน ทำความสะอาดนะอันนี้หมายถึง clean อะ clean ห้อง clean ตึก clean อะไรเงี้ยนะครับก็คือ โซจิซุ โซจิซุรุนะครับก็คือทำความสะอาดนะครับด้วยอุปกรณ์ต่างๆเนาะด้วยไม้กวาดด้วยอะไรก็ว่าไปนะครับ ผมคิดว่าจะใช้เวลานิดเดียวนะครับอันนี้ดูนาฬิกาแล้วนี่ก็8นาทีแล้วเหมือนกันนะครับก็ เข้าใจเลยมัน นะอันนี้ทำเวลาเราทำอะไรนี่คือแป๊บๆเวลาหมดแล้วนะครับมันเวลามันไปเร็วมากนะครับก็คืออีกข้อหนึ่งก็คือวันจันทร์พอดี เพจเราชอบ โพสต์อะไรที่มัน เน้นสนุกสนุกนะครับไม่ได้แบบว่าจะซีเรียสอะไรแต่ก็ มันก็มีประเด็นอยู่ว่าวันจันทร์นะโดยพอดีเพจเราโพสต์ รูปหนึ่งก็คือเป็นเหมือนเด็กเด็กดมน้ำมันอะไรประมาณนี้นะของรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็คือ มีคอมเมนต์มาเตือนก็คือจะขอขอบคุณมากๆนะครับวันนั้นเราโพสต์ไปแล้วก็ เด็กสูดน้ำมันจากปั๊มซึ่ง ถือว่าไม่ดีนะถือว่าไม่ดีแล้วก็มีคนมาเตือนไม่เหมาะสมนะครับขอให้พิจารณาด้วยนะครับซึ่งหลังจากนั้นเราก็ ลบทันทีนะครับเราพิมพ์คำว่าขอบคุณนะครับแล้วก็จะลบแล้วแล้วก็ดำเนินการลบไปเลยนะครับก็คือขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการเตือนกันนะครับขอบคุณนะครับแล้วก็ โดยรวมนะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปสั้นๆนะก็ คงจะยังไม่ไลฟ์จนกว่าจะมีแขกหรือมีประเด็นอื่นๆหรือไปเที่ยว ที่ต่างๆนะคือมันน่าดูหน่อยนะครับจะได้แบบไลฟ์สดกันเพราะแล้วมันไลฟ์เสียงเฉพาะเสียงไม่ได้ด้วยมันเปลี่ยนไปนะครับระบบมันเปลี่ยนก็ จริงๆอย่างผมเราทำเพจอื่นแล้วก็ไลฟ์แต่เสียงก็มีนะก็เลยจะบอกว่าขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมและกดไลค์กดแชร์นะครับก็ เคียวะคิเตะ คุเรตะอาริงาโตเคียวะคิเตะคุเรตะอาริงาโตขอบคุณที่มาชมในวันนี้นะครับแล้วก็ ราตรีสวัสดิ์นะโอยาสุมินาไซนะ